เมนูผัดกะเพรากุ้งหมูสับใส่สะตอ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆพบกับผมเสียงแขกอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เอาเมนูแซ่บๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆอีกแล้วครับกับเมนูผัดกะเพรากุ้งหมูสับใส่สะตอ ผัดกะเพราหอมๆใส่กุ้งตัวโตๆและยังใส่หมูสับแล้วก็สะตอครับรับรองว่าเมนูนี้ก็แซ่บมากครับว่าแล้วก็ไปจุดสุดกันเลยครับผม วัตถุดิบและเครื่องปรุงนี้ก็มีตามนี้เลยนะครับ วัตถุดิบแรกนะครับเป็นกุ้งขาวครับผมใช้ประมาณสามขีดนะครับ อย่างที่สองครับเป็นสตอนะครับสตอนี้เขาแกะเปลือกออกแล้วนะครับผมก็หั่นครึ่งมาแบบนี้เลย อย่างที่สามครับเป็นหมูสับผมซื้อเป็นสำเร็จรูปมาแบบนี้เลยนะครับ ก็มีพริกครับพริกจินดาแดงแล้วก็กระเทียม แล้วก็มีใบกะเพราครับเด็ดใบล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับเราจะไปตำพริกกันเลยครับนำพริกกระเทียมลงไปตำนะครับ พอตำละเอียดแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยครับ เอากุ้งลงไปทอดก่อนนะครับผม ส่วนกุ้งนี่ทอดไม่ต้องสุกมากนะครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเอาไปผัดอีกรอบนะครับ พอกุ้งเริ่มเหลืองแล้วครับ ตักใส่จานพักเอาไว้ก่อนได้เลยครับ ส่วนน้ำมันทอดกุ้งนี่ไม่ต้องทิ้งนะครับ ตักออกให้เหลือไว้นิดนึงนะครับ เราจะเอาไปผัดพริกกันต่อครับ ก็ผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดให้พริกกระเทียมนี่หอมเลยนะครับ จากนั้นครับใส่หมูสับลงไปผัดได้เลยครับ ขยี้หมูสับให้แตกออกจากกันนะครับ ไม่ให้จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราจะมาปรุงรสกันต่อครับ ใส่ซีอิ๊วขาวครับผม ตามด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วดำครับ น้ำตาลทราย ผงนัวครับ หรือผงชูรสนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับผม ก็ผัดให้เข้ากันเลยนะครับผม หมูสับเริ่มสุกแล้วครับ ใส่กุ้งลงไปได้เลยครับ กุ้งของเรานี่ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใส่สตอลงไปเลยเลย ก็ผัดไปอีกสักพักหนึ่งครับ จากนั้นเราก็ปิดไฟครับ แล้วก็จะใส่ใบกะเพราปิดท้ายไปได้เลยครับ ก็ผัดไปอีกสักพักหนึ่งครับ ให้กะเพรานี่หอมครับ นี่ครับสีสันหน้าตาน่ารับประทานไหมครับผม กลิ่นนี่หอมมากๆเลยครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับผม ผัดกะเพรากุ้งใส่หมูสับใส่สะตอครับ รับรองว่าเมนูนี้แซ่บแน่นอนครับ เพื่อนๆพี่ๆเคยทำทานกันหรือยังครับผม ถ้ายังไม่เคยนี่ลองเอาสูตรของผมนี่ไปทำทานกันดูแล้วครับ รับรองว่าอร่อยไม่แพ้สูตรไหนครับ ผัดกะเพราหอมๆครับ กุ้งตัวโตๆแน่นๆครับ บวกกับหมูสับนี่เข้ากันดีครับ แล้วยังมีรสชาติของสะตอนี่ครับตัดความเผ็ด รับรองว่าเมนูนี้ก็แซ่บมาก